ตะวันบาร์เบอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ในช่วงนี้โควิดมาแรงน่ากลัวแล้วก็อันตราย แต่เราก็ต้อง เดินอาชีพของเราต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยทำคลิป สั้นๆนะครับว่าเราควรจะใช้อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เราควรจะมีถุงมือยางประเภทใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับ ซื้อมาเป็นกล่องเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพงมาก แล้วก็มีแอลกอฮอล์ขวดนะครับ แล้วเราก็ซื้อสเปรย์ขวดเล็กๆเนี่ยจากร้าน สิบห้า บาทมานะครับ วิธีการมันง่ายมาก มันเป็นสเปรย์ที่เราเปิดถอดฝาตรงนี้ออก เอาไอ้นู่นใส่ เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้ฉีดได้เลยนะครับ เป็นตัวเล็กๆ ถุงมือยางนะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยมันจะมี เป็นนิ้วโป้ง ชี้กลางนางก้อยนะครับ ก็จะมีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล อย่างมือของผมเนี่ยค่อนข้างใหญ่แต่ L นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ดังนั้นถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ อาจจะเป็นแค่เบอร์ S ก็พอ ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะเป็นเบอร์ M หรือ L นะครับ ก็ลองดู วิธีการใส่นะครับ ให้เราใช้มือถนัดใส่มือนั้นก่อนนะครับ ผมถนัดขวาผมก็จะใส่มือขวาก่อนนะครับ แล้วก็เอานิ้วเนี่ยใส่เข้าไป ข้างใน มือก็ ข้างในมันจะเป็นแป้งนะครับ เวลาที่เราถอดมาแล้วมันก็จะเป็นขาวๆ แล้วก็ล้างน้ำออกได้ พอใส่ปุ๊บเราก็ดึงขึ้นมา มันจะเป็นย่นๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ดึงให้มันตึง งั้นถุงมือถ้าใส่พอดี ถ้าซื้อไซส์มาพอดีกับมือเนี่ยมันก็จะสบายหน่อย แต่ถ้าเกิดซื้อเล็กไปก็จะคับ ใหญ่ไปมันก็จะหลวมนะครับ อ่าล่ะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่มือ อีกข้างหนึ่งเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จับมาแล้วก็ใส่เข้าไป เราพยายามจะไม่จับตรงปลายเนี่ยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเออมันสะอาด แล้วเวลาหยิบมาจริงๆเนี่ยเราหยิบจากกล่องนะครับ เราหยิบมาจากกล่องขึ้นมาทำทีละข้าง เราไม่ได้วางกับพื้นอย่างนี้ มันก็จะสะอาดเพราะไม่ถูกสัมผัสกับอะไรเลย แล้วตัวถุงมือเองจริงๆเขาก็สเตอร์ไลซ์มาแล้วนะครับ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดผมตามปกตินะครับ เมื่อตัดผมเสร็จทีนี้วิธีถอดนะครับ เราจะไม่ให้ส่วนตรงเนี้ยที่โดน ตัวลูกค้าเนี่ยโดนตัวเรานะครับ วิธีการง่ายมากนะครับ อย่างแรกเราใช้มือขวามือถนัดของเราเนี่ยจับออกมาก่อนนะครับ เราไม่จับไปที่แขนเรานะครับ เราจับที่ตัวยางเนี่ยจับออกแล้วเกี่ยว อย่างนี้เลยนะครับ แล้วรูดออก มันก็จะหลุดมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ เราพับ ดึงออกมาให้มันอยู่บนนี้ เราจะไม่เอามือจับที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เราจะใช้มือของเราเนี่ยสอดไปตรงข้อมือเนี่ยครับ จะคว่ำมือหรือจะหงายมือก็ได้นะครับ เราก็อ่ะเราก็คว่ำแล้วเราก็สอดมือนี่นะครับ พอสอดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ ดึงมันออกมาอย่างนี้มันจะพันกันเรียบร้อยงั้นส่วนที่มือเรายังจับอยู่ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือส่วนด้านในนะครับซึ่งไม่ได้โดนเนื้อของลูกค้าแล้วเราก็ไปทิ้งถังขยะเลยถังขยะแนะนำให้ใช้แบบที่ใช้เท้าเหยียบแล้วเปิดได้นะครับก็จะสะดวกหน่อยอันนี้เราก็ทิ้งไป เสร็จเรียบร้อยมือเราจะไม่ถูก ไม่สัมผัสตรงบริเวณที่ถุงมือเนี่ยไปโดนลูกค้าเลยนะครับก็จะปลอดภัยตัวเราด้วยแล้วเราก็ใช้ตัวนี้แอลกอฮอล์นะครับเพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่ง นะครับเสร็จเรียบร้อยปลอดภัย นะครับต้องผ่านโควิดไปให้ได้ด้วยกันนะครับตะวันบาร์เบอร์สวัสดีครับ